ไปจ้าจะพาไปเที่ยวงานฮาโลวีนครั้งแรกที่อเมริกาด้วยกัน
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอ Aye Tharnsai นะคะ วันนี้นะคะอายจะพาทุกคนไปเที่ยวงานฮาโลวีนที่อเมริกากันค่ะ อันนี้นะคะเป็นงานฮาโลวีนครั้งแรกของอายด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปรอติดตามกันได้เลยนะคะ วันฮาโลวีนนะคะ เป็นคำที่เพี้ยนมาจากคำว่า All Hallows Eve นะคะ เป็นวันก่อนวัน All Hallow Day นั่นเอง วัน All Hallow Days เนี่ยก็คือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาใช่ไหมคะ ชาวคริสต์นะคะก็จะออกมาแบบรำลึกถึงนักบุญอะไรต่างๆนะคะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับผีอะไรอย่างนี้ได้ไงนะคะ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้วนะคะ มีตำนานของชาวเซลติก ซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองที่แบบอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของยุโรปนะคะ เขามีความเชื่อว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาระหว่างโลกแห่งความเป็นกับโลกแห่งความตายอ่ะเขาสามารถเชื่อมโยงกันได้นะคะชาววิญญาณที่ตายไปแล้วอ่ะเขาก็สามารถกลับมายังโลกมนุษย์ได้เนาะ แล้วมันทำให้แบบวิญญาณที่ตายไปแล้วอ่ะอยากที่จะเข้าสิงร่างของคนที่มีชีวิต เพราะว่าเขาอยากจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งใช่ไหมชาวบ้านก็มีความเชื่อว่ากลัวว่าจะถูกวิญญาณเข้าสิงนะคะ เขาก็เลยออกมาแต่งเนื้อแต่งตัวให้เป็นแบบแนวผีภูตผีปีศาจวิญญาณอะไรเงี้ยวิญญาณก็เลยจะได้เข้าใจว่าแบบเออแกเราพวกเดียวกันเราจะไม่เข้าสิงกันเออประมาณนี้นะคะนะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวงานฮาโลวีนนะคะไอจะพาไปดูร้านนะคะที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์งานฮาโลวีนเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพวก costume นู่นนี่นั่นค่ะร้านนี้นะคะ มีชื่อร้านว่าร้าน Party City เนาะก็ตามชื่อเลยว่าขายของที่เกี่ยวกับงานปาร์ตี้ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบวันเกิดเทศกาลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ร้านนี้นะคะเขาจะขาย costume เกี่ยวกับวันฮาโลวีนด้วยนะคะ ชุดเด็กเล็กนะคะ จะเริ่มที่ราคา ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะคะ คือข้อดีของร้านนี้ก็คือเขามีของให้เลือกเยอะเนาะแล้วก็หลากหลายด้วยอย่างเช่นชุดแนวแบบ Disney Princess อะไรเงี้ยเออคือนึกตัวไหนได้คือที่ร้านเนี้ยคือมีแบบพวกเอลซ่าแอนนาพวกแบบซูเปอร์ฮีโร่ก็จะมีเอ่อสไปเดอร์แมนซูเปอร์แมนอะไรพวกนี้ แล้วก็เป็นพวกแบบ everyday hero นะคะ พวกหมอพยาบาลตำรวจทหารชุดเหล่านี้นะคะก็สามารถหาได้ที่ร้านนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนอกเหนือจากพวกแบบ costume อะไรเงี้ยเขาก็จะมีพวก prop นะคะ พวกแบบหน้ากากผีอุปกรณ์ ดาบค้อน อุปกรณ์แต่งหน้าแนวแฟนตาซี ผมวิกหนวดปลอมคือที่เราต้องใช้ในวันฮาโลวีนอะทุกอย่างสามารถหาซื้อได้ที่ร้านนี้เลยนะคะ แล้วก็เราอะเราอยากแต่งเป็นเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ใช่ไหมจากแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แล้วก็ได้ชุดคลุมกริฟฟินดอร์จากร้านนี้เหมือนกันเนาะในราคาที่รวม tax แล้วอยู่ที่ราคา สี่สิบ เหรียญนะคะ หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็ถือว่าแบบราคาแพงเนาะแต่ว่ามีร้านขาย costume แพงใช่ไหมคะ ก็ต้องมีร้านขาย costume ถูกเนาะแต่ว่าร้านนี้เขาจะเป็นร้านขายของมือสองนะคะ ราคาก็เลยแบบจะถูกลงแบบมาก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 คือร้านเนี้ยมีชื่อร้านว่าร้าน Goodwill เนาะเป็นร้านที่แบบว่าขายของมือสองจากของที่คนมาบริจาคแล้วเขาก็เลยสามารถเอามาขายในราคาที่ต่ำเนาะแต่ว่าชุดฮาโลวีนส่วนใหญ่ของที่เนี่ยจะเป็นชุดของเด็กนะคะ ไม่ค่อยมีของผู้ใหญ่เยอะเท่าไหร่ ของไม่ค่อยเยอะเหมือนร้าน Party City ที่พาไปร้านแรกเนาะ ชุดฮาโลวีนนะคะ จะเริ่มต้นที่ราคา สอง เหรียญเนี้ยเพราะว่ามันเป็นชุดมือสองนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในสภาพดี เราอะได้เสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ ที่ใส่ข้างในเป็นชุดนักเรียนของฮอกวอตส์อะในราคา สาม เหรียญ สี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงลายสกอตอะสองเหรียญประมาณ สอง เหรียญ เก้าสิบเก้า ถ้าจำราคาไม่ผิดนะคะ แล้วก็ได้เนคไทสีแดงเป็นแบบบ้านกริฟฟินดอร์ในราคาหนึ่งเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวนะคะจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ มาให้ดูร้านขายของมือสองที่เรียกว่า Goodwill นะคะ แบบลงรายละเอียดลึกๆเลยอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ ช่วงวัน Halloween Day นะคะ นอกจากจะเล่นแบบ Trick or Treat ตามบ้านแล้วเนี่ย ก็ยังมีงานจัดตามพวกว่า Pumpkin Patch สวนฟักทอง ข้างในมันก็จะมีแบบเครื่องเล่นเด็กๆ พวกชิงช้าสไลเดอร์ แล้วก็กระโดดบ้านลมอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้เด็กๆเล่นนะคะ แล้วก็ในเนี้ยเขาจะแต่งธีมเป็นธีมฮาโลวีนด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะมีพวกแบบผีซอมบี้มัมมี่อะไรอย่างเงี้ย สามารถลงไปเลือกฟักทองนะคะได้เนาะตอนจะออกนะคะ ก็ชั่งกิโลแล้วก็จ่ายเงินเอาฟักทองกลับบ้านได้นะคะ ฟักทองอ่ะแล้วก็สามารถนำไปแกะสลักฟักทองเป็น jack o'lantern อะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็ตั้งไว้หน้าบ้านเนาะเป็นแบบสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ร่วง หรือว่าสัญลักษณ์ของฮาโลวีนได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของงานฮาโลวีนนะคะ ก็คือการออกไป trick or treat ตามบ้านต่างๆนะคะ การ trick or treat เนี่ยเขาจะเริ่มประมาณหกโมงหรือว่าหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เด็กๆก็จะแบบไปเคาะตามบ้านที่เปิดไฟ แล้วก็หรือว่ามีการตกแต่งพวกผีพวกอะไรฟักทองอะไรเงี้ยหน้าบ้านนะคะ
Hi. Hi.
Say Happy Halloween.
Happy Halloween.
Halloween.
แล้วเด็กๆก็จะพูดว่าแบบ trick or treat คือที่ไปอ่านมาเขาบอกว่าคนในบ้านจะต้องเลือกเนาะว่าจะแบบให้ trick หรือว่าให้ treat ถ้าสมมติว่าให้ treat ก็แสดงว่าคนในบ้านต้องให้ลูกอมเด็กๆ แต่ว่าถ้าคนในบ้านเลือก trick เด็กๆก็จะแบบว่าหาวิธีการมาหลอกล่ออะไรสักอย่างให้เจ้าของบ้าน เออ สุดท้ายก็ต้องแจกลูกอม แต่ไม่ว่าจะเลือกอะไรอะสุดท้ายเจ้าของบ้านก็ต้องเป็นคนแจกลูกอมอะเข้าใจปะสนุกอะเด็กๆ คือเขาแบบจะแต่งตัวตาม character ที่เขาชอบเลย
You can do it. There you go. What do you say?
Please.
What do you say? Thank Thank you. Happy Halloween. Let's go. What's that?
แบบเด็กๆก็จะแบบชอบมาก เพราะเด็กๆจะได้candy ลูกอมขนมแบบเยอะมาก
อันนี้ถ้าสมมติบ้านไหนไม่เล่นนะคะ ก็ปิดไฟหน้าบ้านไว้อย่างนี้
I don't think they're open.
Yeah, the lights off.
ยิ่งมืดอ่ะคนจะยิ่งแบบออกมาเยอะมากนะคะคือมันช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วใช่ไหมอากาศมันก็ค่อนข้างเย็นเออบางบ้านนี่เหมือนก่อไฟหน้าบ้านเลยแล้วก็แบบแต่งตัวกันจัดเต็มนะคะ แล้วก็แบบรอแจกลูกอมให้เด็กๆแล้วเวลาเด็กๆไปขอลูกอมอ่ะเขาจะถือถังฟักทองอ่ะ ถังพลาสติกฟักทองไปใส่ลูกอมที่ได้
You're welcome. Have fun.
Thank you.
Gotta look it all over.
Okay. <laughs> Enjoy.
You have Oreo?
Okay. All right. Oreo.
Wow, is that your favorite?
Yeah.
Okay.
ตอนนี้มันก็ยังมีสถานการณ์โควิดอยู่ใช่ไหมในอเมริกา บางบ้านเขาก็แบบยัง concern เรื่องโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ เขาก็จะเอาลูกอมออกมาตั้งหน้าบ้านอย่างเงี้ย แล้วก็เขียนป้ายไว้ว่าเออ help yourself แล้วก็หยิบไปเองเลย อีกบ้านหนึ่งก็คือบ้านที่เราชอบมากเลย เขาอะทำท่อลงมา ก็มีความแบบ social distancing แล้วก็สไลด์ขนมลงมา เทศกาลเนี้ยเราคิดว่ามันเป็นเทศกาลแบบแห่งการให้แห่งการแจกอะแล้วมันเป็นครั้งแรกของเราใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบมันสนุกอะแล้วแบบรู้สึกมีความสุขเพราะว่าเห็นเด็ก ๆเขาได้ขนมเด็กเขามีความสุขอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบว่า เออ มีความสุขไปด้วยเข้าใจปะเหมือนแค่เดินดูความสุขที่เกิดจากการให้ผู้ใหญ่ที่ให้ขนมเด็ก ๆ แล้วก็ความสุขที่เกิดจากเด็ก ๆ ที่ได้รับขนมอะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกแบบ มันเป็นอะไรกิจกรรมอะไรที่แบบมันน่ารักมากๆเลยแก เออ มันเป็นครั้งแรกของเราแล้วรู้สึกว่าแบบประทับใจในกิจกรรม รู้สึกว่าแบบชอบมันน่ารักมันดูอบอุ่นไปหมดเลย อืมก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมฮาโลวีนครั้งแรกที่อเมริกาของอายนะคะ ถ้าทุกคนชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีแบบกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถึงแม้ว่าจะออกแบบนานๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไงก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูกันบ่อยๆแล้วกันนะคะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ บาย